เฮ้ยใครมีกระเป๋าเลเวล5บ้างอ่ะใครมีกระเป๋าเลเวล5บ้าง
ไหนมีครับลุง
ขอหน่อยขอหน่อย
มันจะเที่ยงคืน
946 946 946
เอาให้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ของทำก่อน
พี่บังครับ
มีใครที่มีปืนแต่ไม่มีกระสุนไหมครับ
ครับ
946 946 946
ครับมาติน
เฮ้ยแล้วก็เรื่องการ buff นะเว้ยเรื่องการ buff เราจะไม่ buff ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นะทุกอย่างเราต้องมีแบบ
242มาติน242
ตอนนี้เราไม่ได้อยู่
ฟังก่อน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 เรื่องนี้สำคัญถ้ามึง buff แบบว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ควยอะไรประมาณเนี้ยมึงก็จะโดนปรับ100,000ให้ดับเบิลเฮดนะ เราต้องบัฟกับเขาน่ารักน่ารักเข้าใจไหมหาคำน่ารักมาด่าเขา
ถ้าเขาด่าเราเราเก็บตังค์เขาได้เลยใช่ไหม
ไม่เราก็ต้องเอาไป TC ต้องอยู่ด้วยแต่ถ้ามึงไม่เห็น TC มึงก็ด่าได้ปกติอ่ะมึงเข้าใจปะ
อ๋อ
ได้ครับลุงได้ครับได้ครับลุงได้เลยครับได้เลย
ได้หวาน
ได้เลยครับลุง
ไม่แต่มึงดูด้วยนะชุดพวกมึงอะ
เออมึงต้องดูดีๆนะถ้ามึงเจอต่อหน้า TC มึงก็ด่าเลยคุณบอล อะไรอย่างเงี้ยมึงก็หากูไม่รู้จะพูดยังไงไหวสัตว์ไอ้เหี้ยกูด่าไม่เป็นว่ะ
ไอ้เต้าหน้าหมา
ต้องมีเอาง่ายว่าต้องมีคุณกับครับอ่ะต้องมีคุณกับครับอ่ะ
ไอ้เต้าหน้าหมาได้ไหมลุง
คุณเป็นต้นเท้าอะไรครับ
มาตินขอที่ชุบหน่อย
คุณเป็นต้นเท้า
อะไร
คุณโชคครับไม่ทราบว่าหน้าหรือว่าไอ้นี่ครับคุณโชค
เออก็ได้ก็ได้
ที่อะไรอ้อนครับ
ไม่ทราบว่านั่นหน้าหรือไอ้นี่ครับข้อศอกครับคุณโชค ข้อศอกหมา
เอาอะไร
ไม่สุดท้ายมันก็ด่ากันปกติอ่ะแต่ว่าต่อหน้า DC ให้มันคุยกันน่ารักน่ารักหน่อย
ไปผับไหมวะไม่ต้องไปผับ
เลขเจไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวนี่มึนไอ้เดี๋ยวนี่มึน
หลังลีพี่หลังลี
เอาอะไรครับ
ลีแล้วนี่พี่
ไม่ขายแร่สีม่วงไหมครับ ลุงชัยไม่ขายกระสุนไหมครับกระสุน
ไม่มีอ๋อกระสุน
ลุงลีฟครับลุงลีฟ ลุงลีฟ
เลขอะไร
เฮ้ยใครมีของเกาะกับรูบี้บ้างกูอยากตีปืนว่ะใครมีของเกาะกับรูบี้บ้างวะไอ้สัตว์กูอยากตีปืนเอสต่อ
นะเลขอะไร
143ครับ143
มีใครมีของเกาะกับรูบี้ปะเฮ้ยใครมีรูบี้บ้างส่งให้กูหน่อยเด็กกับตั๋วตีอ่ะ946 946ใครมีรูบี้กับตั๋วตีอาวุธให้กูหน่อยเด็ก946 946 946
พี่ใช้เยอะอ่ะ
ขอเยอะๆเลยอ่ะ
946ใช่ไหม
เลขอะไรนะ
เลขอะไรครับ
เต็มตัวเต็มครับลุง
259
เออพี่แช็คตะกี้ตรงไฟ LGR พี่ลงมาตัดให้ตินได้นะตินชุบเพื่อน
thank you ตั๋วตีกับรูบี้
รูบี้เต็มครับ
50,000
พี่ไม่จำเป็น
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไอ้ไนท์จะเอาอยู่เนี่ย
ลุงเลขอะไรครับ
946 946
จะต่อยตัดไปก่อน
ให้
ตรงกระดาษอะเหรอ
มีกี่เซตอ่ะไม่มีกี่เซต
หมดแล้วครับ
Thank you เถอะ
ที่หนึ่งข้างบนอ่ะ
ใช่ใช่
มาถึงว่า
มีของกอดบ้างปะ
ชุบอะแล้ว
เนี่ย
ไม่มีเลย
พี่เลยนี่
อ๋อพี่ไม่เห็นตอนนั้นอ่ะ
เขาก็ไม่มีแล้ว
พี่วิ่ง
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรับเอา
298
ตัวตีด้วยตัวตีด้วยใครมีตัวตี
ตัวเต็มครับตัวเต็ม
พี่โดนยิงปะใช่ปะ
เก็บแล้วลุงทอม
ใช่แล้วพี่ก็ลุกขึ้นมาพอดีแล้วพี่ก็วิ่งขึ้นรถเฉยเลย
ก็น่าแต่พี่ก็เห็น
ลุงได้ตัวตีครับลุง
เอายังเอาอีก
เลขอะไรครับ
946 946 946
เฮ้ยพี่เช็ค
298
พี่ขึ้นรถไปไหน
พี่แน่ลุง
ใครตาย
โอเค thank you
มีใครซื้อบัวรดน้ำไหม
เลยเหรอ
ไปไหน
แล้วก็พี่อะน่าจะตัด
พี่จะรถมาทำไม
ซื้อยาพี่ซื้อกล่อง
ไม่พี่อยู่คนสุดท้ายแล้วไง แล้วมันอยู่เยอะพี่ก็จะวนออกมาขอบ
ไม่ใช่คือตะกี้ผมชุบแล้วเพื่อนอะอยู่ข้างหลังเต็มเลย
ถ้าแบบถ้าผมขายให้นะผมขายเซตละ5,000
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า44พี่
พี่จะโปรทำไมพี่เช็ค
ไปต่อยแม่งไปเลยเหรอเพราะผมชุบเพื่อน
ไม่นายไม่ชอบขายของแพงใช่ไหม
ดีไฟได้ได้
เนี่ย
คนเพื่อนตาย
ขายของแพงนะ
ชิโร่อยู่ปะชิโร่
พี่ไปถามเจ้าตัวเลยมีคนโดนตัว
ชิโร่
ครับลุงทอม
เฮ้ยชิโร่อยู่ปะชิโร่
เนี่ยครับลุงยืนอยู่เนี่ยครับลุง
ชิโร่
170ครับเอา170
ไหนอะ
เอาไปชุดหนึ่งเลย
เนี่ยตรงตู้เนี่ยครับ
ไหนวะมันไม่ตอบกูเนี่ย
เนี่ย
ลุงทอมลุงทอมลุงทอมมีเงินเดือน5,000ไหมครับ
เลขอะไร
เลข12
น่าจะไม่อยู่แล้วลุง
1253
ชิโร่เช่
หายไปหายไปเลย
ไปใครทำเสร็จอะไรเสร็จแล้วไปเจอกันกระดาษสีฟ้า หัวใจฟ้า เปลี่ยนที่นัดรวมใหม่ดีกว่าไปหัวใจฟ้าไป
ครับลุงผมขอคุยส่วนตัวกับลุงแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ว่ามาว่ามา
ขอแบบส่วนตัวเลยครับ
มีอะไรไป
คือถ้าผมพูดอย่างนี้ออกไปผม
มานี่มานี่มานี่ว่า
ผมรู้สึกว่ามันจะต้องมีคนในแก๊งโกรธผมแน่นอน
เออ
คือแบบว่า วันนี้เรามีปัญหากันครับ เรื่องกับคนไม่เข้ากันครับ ช่วง6 โมงเย็น
อืม
ก็คือมันทำให้แจ็คแบบว่าถึงกับเฟลเลยครับ เพราะว่าทุกอย่างแจ็คหามาให้เล่นทุกอย่างทำให้เล่นแต่แบบ
อืม
แจ็คก็ถามมาแล้วว่า6 โมงมากันได้ไหมสุดท้าย6 โมงก็มากันแค่ไม่กี่คนรวมถึงตัวผมด้วยครับที่ผมก็มาช้าจริงๆผมมาประมาณ6 โมง 20มาถึงแต่ก็ยังทันแต่แบบบางหลายๆคนบางคนก็แบบมาช้ากว่านั้นเยอะมากจริงๆครับ
อืม
แต่แบบถ้าถามว่าใครแบบมาช้านี้ให้เขาพูดกันเองดีกว่า แต่แบบเป็นห่วงความรู้สึกแจ็คครับลุง
อืม
หลายๆอย่าง
เลขอะไรชิโร่เลขอะไร
ลุงช่วยพูดตรงนี้แล้วกัน
เลข 258ครับลุงโทษทีครับลุงเมื่อกี้หมาหมีโทรมาครับ258ครับ
คือจริง ๆ แล้วอ่ะฝากรับของเกาะไอ้ด้วย คือจริง ๆ แล้วอ่ะกูมองว่าเรื่องมาหรือไม่มาไม่ได้เกี่ยว แต่เรื่องที่มึงรับปากและมึงไม่มา อันเนี้ยเกี่ยวเข้าใจปะ
ครับหลายๆคนใน
ใช่หลาย ๆ คนที่รับปากว่าเฮ้ยผมมาแน่ผมมาแน่6 โมงอย่างเงี้ยมึงต้องอย่างกูอะถ้ากูสมมติกูรับปากอะกูก็จะมาไง แต่กูบอกไปแล้วว่ากลัวมาอาจจะมาสายเพราะกูไปหาหมอ
ที่อยากให้ลุงช่วยแบบว่าช่วยเตือนหลายๆคนเฉยๆเพราะว่า เป็นห่วงแจ็คเฉยๆครับเป็นห่วงความรู้สึกเพื่อนเฉยๆประมาณนั้นครับลุงไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับ
ไม่แต่ดันเล่น6 โมงอะจริงๆอะต้องมาถ้าไม่ได้มีธุระอะไรสำคัญจริงๆอะคือที่บางคนที่แบบไม่ได้มีธุระอะไรจริง ๆ อย่างเงี้ยคือต้อง standby กับตัวเองไว้แล้วอะอย่างเมื่อวานนี้ทุกคนก็จะบอกว่ามาจะมากันแต่สุดท้ายก็ไม่เห็นมากันถูกต้องไหมมันก็เลยมาน้อยก็เลยแพ้วันนี้
ประมาณนั้นครับลุง
ได้ได้เดี๋ยวไว้นี่ให้หาหมอดึกเชียวเอาจริง ๆ หาหมอ
ตอนนี้ลุงขาดอะไรบ้างครับ
ขาดของเกาะอย่างเดียวของเกาะอย่างเดียว
ของเกาะอย่างเดียวโอเคครับ
ผมไปหาหมอจริง
มีรถโลให้ยืมฟาร์มไหมครับเพราะผม
ไม่มีเลย
ไปแล้วอะ
ไม่มีเลยเฮีย
ผมไม่ใช่ครับ
เดียวเลยนะลุง
ผมไปหาหมอผมพาเมียไปหา คือวันเนี้ยไปเจอเนี่ย วันเนี้ยผมไปนี่มา ตอนเช้า9 โมงใช่ไหมไปส่งแต้วมา ไปผ่าตัดนู่นนี่นั่น แต่ไม่บอกว่าคืออะไรแล้วกัน แล้วก็ผมกลับบ้านมานอนต่อตั้งแต่มาถึงบ้านประมาณ11 โมงงั้นมานอนต่อตื่นบ่าย 2บ่าย 3อย่างเงี้ยก็พยายามนอนก็นอนไม่หลับ แล้วก็ไปรับเนี่ยไปรับ2 ทุ่มออกจากบ้านประมาณทุ่ม 40กับ2 ทุ่มไปถึงที่นู่นก็2 ทุ่มกว่า เอ้ยถึงนู่นประมาณเกือบ2 ทุ่ม2 ทุ่ม 20อะไรประมาณเนี้ยก็เนี่ยแล้วขับรถกลับบ้านประมาณ40 นาทีรถติดอยู่แถวพารากอนรถติดอยู่แถวในกรุงเทพอ่ะผมบอกไปแล้ว ผมบอกทุกคนไปแล้วนะว่าจะไป กูต้องมีหลักฐานรถไหมเอาไหมไอ้เหี้ยกูมีหลักฐานแล้วกูสัตว์เอ้ยเอาเป็นว่าจะเชื่อก็ไม่แล้วแต่ เอางี้แล้วกันบอกว่าไปมาจริง
ลุงพอมีโทรศัพท์เหลือไหมครับเอ้ยผมซื้อ
ๆ ไม่มีสัตว์มีที่ไหนอ่ะอันนี้จะเป็นบ้านหลังใหม่ของเรา
โอเคครับลุงมีรูบี้แล้วใช่ไหม
มี 90 เมตร
โอเคงั้นของก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีที่ซื้อของเหรอวะไอ้เหี้ยโคตรเซ็งเลย
นี่ลุงตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว หลอกออนไลน์เหรอไอ้เหี้ยเอ้ยก็บอกแล้วว่าจริง
ไม่มี
เอาเนื้อไหม
แดกหมดแล้วพี่
เรียกลาย
ๆลองแถวแถวสยามพารากอนก็ได้ไปหากล้องก็ได้ เอาผาดสีขาว เอาผาดสีขาว ผ่านหน้าพารากอน
แก๊งอะไรอ่ะ
เฮ้ยเรียกพวกเรามาคุยกันหน่อยดิ เรียกพวกเรามาที่เนี่ย
ต้องไม่มีใจใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ ไปทำงานมาครับ ได้ครับ เรียกอะไรครับ
ผมเห็นอยู่ยกล้อกลางสี่แยก เออนั่นแหละ เอาผาดยกล้อกลางสี่แยกนั่นน่ะถูกต้องคันนั้นแหละ ใช่ไหมเห็นเหมือนกันใช่ไหมหน้าพารากอนยกล้อ สีขาวเอาผาด เหยียบคันเร่งค้างครับ เหยียบเบรก เหยียบเบรก เปิดโหมด เปิดโหมด เหยียบคันเร่งไอ้ยเหยียบเบรกค้างแล้วคันเร่ง แล้วก็ยกเบรก แล้วก็ปื๊ดเลยยกล้อ
โอ้ทำไมปลาแตกโอ้ พี่ตายหายแล้ว
สวัสดีครับจ้าสวัสดีครับ
ดีครับ
เปลี่ยน
โอ้โหปลาแตก
ฝันดีครับเข้าไปเรียนก็ฝันดีครับ
หย่อยมึงไปคุยกับช่างประปาดิหย่อย ไอ้เหี้ยไม่ไหวนะอย่างงี้ไม่ไหว
เฮ้ยมารวมมาดิ มารวมมาดิ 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 ยังไงวันนี้เรานัดกัน6 โมงไม่ใช่หรอ มีใครมาสายบ้างวันเนี้ย
ผมมาทุ่มหนึ่งครับลุง
เมื่อวานนี้เรานัด6 โมงกันนะ เมื่อวานเนี่ย
พอดีว่าผมอุบิเหตุนิดหน่อยครับทางห้อง
มึงเห็นไอ้แจ็คปะ
ครับ
เห็นไหมแจ็คมันน่าจะเสียความรู้สึกนะเอาจริงๆอ่ะ
ใช่ครับมัน
ใช่ครับ เพราะว่าก่อนจะจบ story อ่ะแจ็คพูดไว้แล้วว่าถ้าเกิดแพ้กูอาจจะออกเนาะ
อืม ปัญหาเดิมๆมันก็ตามมาเนี่ย แล้วเราจะแก้ปัญหาอันนี้กันยังไง มีใครเสนอมาไหมยังไงเนี่ย อ่ะ ลองพูดกันมาดิ เราจะแก้ปัญหานี้กันยังไง
แต่ส่วนตัวของผมอะมันประมาณ
อันนี้กูไม่ได้ถามมึง กูไม่ได้ถามมึง กูถามคนอื่น แล้วเราจะแก้ปัญหานี้กันยังไง เพราะว่าอย่างไอ้บังเนี่ย ไอ้บังก็พูดมาแล้วนะว่า เออ มันมาได้ประมาณทุ่มสองทุ่มถูกต้องไหมไอ้บังก็พูดนะ แล้วทำไมพวกมึงไม่พูดกันตั้งแต่ตอนนั้นนะ จะเงียบกันทำไมอะไม่บอกกันตั้งแต่วันเมื่อวานเลยอะก่อนที่จะเริ่มอะเฮ้ยผมอาจจะมาเวลานี้นะ หรือว่ายังไง
ทุกคนพูดนะเว้ยว่าเพราะว่า story หน้าเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยเราเริ่ม3 ทุ่มนะเริ่ม4 ทุ่มนะอะไร
เออ เราจะได้มาหาความเห็นกันว่าเฮ้ยยังไงดีคนเริ่มกี่โมง
อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานนี้กูพูดว่า6 โมงอ่ะทุกคนก็บอกว่ามากัน ก็เห็นไม่เห็นมีใครค้านมีแค่บังมาค้านคนเดียวว่าเออผมอาจจะมาเวลานี้ ถูกต้องไหม
ใช่ใช่ผมก็ได้ยินครับ
ตอนที่กูไม่อยู่ไอ้แจ็คมันก็ยังอยู่ต่อ ดูแลพวกมึง แต่มึงไม่เห็นดูแลมันเลยไอ้เฮียคือเวลาคุยกันก็เงียบกันให้คนอื่นมาพูด ตัวเองไม่ยอมมาพูดแล้วก็เงียบยืนนิ่ง เหมือนไม่ฟังอ่ะ จริงๆมันต้องแก้ปัญหานี้นะ
อุ้มไว้หน่อยดิเรากำลังจะ รับ เรากำลังจะรับ1063
เพราะเอาจริงๆอ่ะถ้ากูพูดตามจริงๆนะตอนกูไม่อยู่อ่ะไอ้แจ็คมันไม่จำเป็นนะที่มันต้องดูแลต่อกูอ่ะ มันก็จะออกไปเลยก็ได้เพราะสุดท้ายเฮียแจ็คมันตามกูอยู่แล้วอ่ะมึงเข้าใจไหมแต่ว่ามันที่มันอยู่ต่อก็เพราะพวกมึงไง ที่ทำให้มันอยู่ต่ออ่ะ มันรักพวกมึงขนาดนี้มึงก็ต้องรักมันด้วยดิ
เลขเลยพี่
เอาง่ายๆถ้าหลังจากนี้ไอ้แจ็คมันออก กูก็จะยุบแก๊งทันทีเลยนะอันนี้บอกทุกคนไว้เลย แล้วกูก็ไม่ทำต่อด้วยเพราะกูไม่ได้ทำต่อนานแล้ว ก็ยุบ แค่นั้น ถ้าพวกมึงยังไม่ปรับตัวกันอะ ไม่ง่ายเว้ยเฮียมึงจะมา6 โมงมึงก็แค่ไปบอกมันเอ้ยพี่ผมมาเวลานี้สุดท้ายแล้วอะสมมติ6 โมงมากัน10 คนอย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็ต้องเลื่อนไปเล่นตอนเวลาที่พวกมึงพร้อมหรือเปล่าแต่พวกมึงเลือกที่จะไม่พูดกันเลยอ่ะ อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวนะว่ามึงจะมากี่โมงหรือว่าอะไรอ่ะ มึงไม่สะดวกตอนไหนแต่ว่ามึงควรมาบอกอ่ะไม่ใช่แบบมึงเงียบอ่ะ ตอนเนี้ยถ้ามึงรักมันมึงก็รอมันมาแล้วมึงก็ไปคุยกับมันดูทุกคนเลยลองไปคุยกับมันดู ตามนั้นนะอันนี้กูให้คำ แนะนำไม่เฉย ถ้ามึงคิดจะเอาไงต่อก็ตามนั้น
ได้ครับลุงได้ครับ
มึงรู้ไหมทำไมกูถึงเลือกเล่น6 โมงมึงรู้ไหมเพราะอะไร อันนี้กูจะบอกให้เลยนะทำไมกูถึงเลือกเล่น6 โมง เพราะกูให้มันเล่นไง กูจะเริ่มเล่น บ่าย 2ก็ได้จริงๆอ่ะ ถ้ามีคนพร้อมอ่ะแต่ที่กูเลือกเล่น6 โมงเนี่ย ว่ากูให้แจ็คมันต่อ และให้พวกมึงก็เล่นกัน เดี๋ยวตอนนี้ใครไม่มีไฟอ่ะก็อย่างที่บอกถ้ามีไฟมึงก็อย่าถ่วงแก๊กไว้ก็แบบถ้าไม่พร้อมก็ออกอย่างไอจีเนี่ยไอจีก็จะขอออกใช่ไหมกูไม่ล้างจีนะ ต่อให้ เราจะหาคนไอจีไม่ได้อีกแล้วก็ไม่อยากล้างมันไว้อ่ะต่อไปนี้จะไม่ล้างใครแล้วเว้ยถ้าล้างไว้แล้วมันเป็นแบบเนี้ยมันไม่ควรที่จะล้างกันไว้แล้วอ่ะอย่างพวกมึงอ่ะพวกมึงตัดสินใจเลยว่ามึงจะอยากอยู่ต่อหรือไม่อยากอยู่ต่อ มันจะได้หาคนที่มีไฟเข้ามาเติมเต็มตรงนี้พวกกูจะได้เดินต่อ ไอ้แจ็คมันนำพวกมึงมาขนาดนี้แล้วอ่ะไอ้เหี้ยต้องนานแล้วนะ มันหาอะไรทำให้พวกมึงเล่นสนุกสนุกกันนะเว้ย แต่ลืมตรงนี้ดิ ยอมโดนด่าแทนพวกมึงได้อ่ะ มึงก็ต้องแคร์มันเยอะๆดิ แต่ลองคิดกันดูไม่มีอะไรหรอก ลองคุยกันดู
โอเค ลุงครับไอบอลบอกว่าขอเวลา 20 นาทีหลังจากเซิร์ฟรีนะเพราะว่ามันยังไม่ได้คุยเรื่อง buff เลย
อ่า
มันคนมันเพิ่งเข้ามากัน ไม่มีใครรู้เลยเรื่องนี้
จุงวางเลยเอ้ย ดาวินวางเลย อ๋อพี่เราก็หลังจากเนี้ยถ้าสมมติว่าจะเริ่ม story อ่ะ
ก็ลุง
จะเปลี่ยนไปเปลี่ยน
พูดเรื่อง buff ยังครับ
เปลี่ยนไปแจกของช่วง
บอกแล้วบอกแล้ว
4-5 โมงนะถ้าพี่มาก่อนก็มารับก่อนเลยมันจะได้ไม่ไปบีบ หลายๆคน
เวลาในช่วงเวลาเล่นด้วย
ตอน 6 โมงใช่ใช่ใช่
ฮะ
มารับได้เลยนะตินอยู่
เราจะได้พร้อมก่อน
เดี๋ยวตินโปกดักแชท
จีจีอ่ะผมมองไอจีออกนะจีมันคือไอจีมันสไตล์การรักแนว roleplay อะ roleplay ร้อยอะไรประมาณเนี้ยไอจีอ่ะพอมันไปเล่น roleplay หรือว่าไปเล่น RP บ่อยๆหรือว่าไปเล่น มันดูมีความสุขอ่ะก็ควรเคารพการตัดสินใจของมันนะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะสุดท้ายแล้ว จีก็ต้องอย่าลืมเว้ยสิ่งที่มึงมาอยู่ตรงเนี้ย ยังไงก็อย่าลืมตรงนี้แค่นั้นเอง มึงเลือกทางไหน ก็แล้วแต่ แค่พูดกันมาตรงๆแค่นั้น ไม่มีปัญหา
อะไรไม่อะไรมันจำไม่ได้ละ
หน้าตาดูไม่มีความสุขนะกินอ่ะเหมือนหน้าอมทุกข์ไปด้วยอ่ะ กินไปด้วยอ่ะเออ
มันร้อนเนี่ยแบบมันร้อนเปล่า กำลังเมมอยู่
อีกแล้ว
รองเท้าใส่ไม่สบายวะ จะเอาเหรอ
อะไรพี่ตูนจะดีเหรอพี่ตูนจะดีเหรอ
ไม่หนีไม่หนีเนี่ยเฮียนี่เล่นกูหลายรอบแล้ว
อะไรอ่ะเขาบอกให้อัวไปส่งร้านเสื้อผ้าแล้วพูดว่าอะไรรู้ไหม
พูดว่า
รองเท้าใส่ไม่สบาย
ลุงครับมีคนมาถามว่าไอ้จุกทำไมมันรีตัวแล้วมันกลับมารวยรวยก็
อะไรวะทำไมวะ
อะไรนะ
รวยกว่าเดิมเหรอ
มันรวยกว่าตอนเดิมอ่ะก่อนตอนมันพอมันรีตัวกลับมามันรวยกว่าตอนที่มันยังไม่รีตัว
มันกระตือรือร้นไงมันกระตือรือร้นขึ้นไง
มันมีไฟไงมันมีไฟ
เออตอนนั้นมันไม่มีไฟไง ตอนนั้นมันน่าจะติดลบไง
ตอนนี้เป็นเสียมีลงมีรถส่วนตัวด้วยนะเดี๋ยวนี้
ไม่มีหนี้ใครแล้วไง
รถคันละเกือบ20 ล้านเนี่ยนะ
ไปแล้วไง
อ๋อนี่ก็หายไปด้วยเหรอ
รออะไรอ่ะ
ลุงครับลุง มีตังสินสงครามอยู่อะครับลุงจะให้ผมเอาให้พี่ชาลีฟเลยไหมหรือว่าเอาไว้ที่ลุง
เอาคืออะไรวะเอาไปให้เชอริฟคืออะไรวะ
คือที่พี่ชาลีฟจ่ายไปก่อน3 ล้านนะครับลุง
เอาไปให้เลย
มีที่ผมอยู่2.5 ล้าน
เอาไปให้เลย
นะครับได้พี่ชาลีฟเรียกอะไรครับ
อ๋อพี่เหรอ298ครับ
เปลี่ยนรองเท้าก่อน
เอาจริงๆเอาจริงๆใช่ไหม โอ้โหสองอ่ะ
298ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
เข้ามาครับพี่2 ล้าน
เข้าแล้วครับ
โอเคครับ
บัตรประกันไทยมีก็ไปเอาเดอร์ไต้หวันอ่ะ
แบบประกันมีใบเดียวกูน่าจะไม่เออหรอกไอสัตว์